รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ5ร่วมกับเอลิสตาคลับเสนอรายการบันเทิง5วาไรตี้
สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไข่มุกพนาราย รายการบันเทิง5วาไรตี้เช้าสดใสวันอังคารแบบนี้นะคะ พี่มุกมีละครสะท้อนสังคมสื่อคุณธรรมเกี่ยวกับแม่ ไปรับชมช่วงDramaTime
ช่วง ละครDramaTime
คุณครูบอกให้พวกเรา ฝึกร้องเพลงโชว์บนเวทีวันแม่
และเขียนเกี่ยวกับแม่เราเขียนได้ยาวเต็มหน้ากระดาษเลย
ก็ไม่ยากนะเราว่ามีอะไรที่แม่ทำเพื่อเราเยอะแยะเลย
ก็มีที่แม่ทำให้เรารู้สึกดีและที่ทำให้เรารู้สึกแย่
พูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะเพ
เอาเด็กๆขนมมาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ไหนมากินมั่ง อร่อยเหรอ อร่อยเนาะ สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับอ้าวเด็กๆมาทำงานโรงเรียนกันเหรอ
ค่ะ
พ่อประชุมงานมาเหนื่อยๆนะเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้พ่อด้วยนะเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปเปลี่ยนชุดแล้ว
จ้ะจ้ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่รังเมื่อยังนอนเป แม่เราเฝ้าโอระเห กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเห ไปจนไกล
วันนี้พอแค่นี้นะเจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะ
งั้นพวกเรากลับบ้านก่อนนะเย็นละ
ไว้มาซ้อมกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
ไปกัน
อาหารจะพ่อ
แม่อิ่มแล้วมาเก็บจานด้วย
จ้าพ่อ
ว่าไงเด็ก
พ่อครับ พ่อสอนร้องเพลงค่าน้ำนมหน่อยครับ
ๆอืมร้องยังไงอ่ะมิวร้องให้พ่อฟังหน่อยสิ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเห ไปจนไกล
มอสไปอาบน้ำเร็วลูก
ชวนตัวโอแม่น้อม แม่พายพร้อมนำเปตักตักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่
น้องมิวไปลูกป่ะไปอาบน้ำเร็วพี่มอสอาบเสร็จแล้วไปอาบน้ำกับแม่ อาบน้ำเสร็จแล้ว
ช่วงนี้ต้องประหยัดกันหน่อยนะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีพ่อโดนลดเงินเดือนด้วยแล้วก็ไม่มีโบนัสด้วย
เอานะไม่เป็นไรพ่อสู้ๆเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นไปพาลูกไปนอนก่อนเถอะไป
ไปขึ้นนอนกันดีกว่าเด็ก
เดี๋ยวแม่ทำความสะอาดบ้านก่อนนะพ่อตามไปก่อนพ่อขึ้นไปก่อนไป
ๆได้ ไปสายแล้ว
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้ะ
ไป
ขับรถดีๆนะ
ครับ
เราเป็นอะไรเนี่ยไอออกเป็นเลือดเลย โทรหานี่ ฮัลโหล นี่ว่างเปล่าพี่มีเรื่องจะปรึกษากันเนี่ย พี่ไอมาเป็นเลือดเลยอะนี่ เออนี่ มีอะไรโทรหาพี่ด้วยนะ เราเป็นอะไร ไอแบบเลือด เราสบายเนี่ยไม่ได้นะลูกเรายังเล็กอยู่เลยอะ เงินหัวทั้งเงินเหลือดีกว่า
อ้าวแม่หลับเหรอ
อ่ะพ่อเอากลับมาแล้วเหรอพอดีแม่ไม่ค่อยสบายอ่ะพ่อ
อืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวแม่ไปเตรียมอาหารนี้ก่อนนะไป พ่อเงินในบัญชีเราก็เหลือน้อยลงแล้วนะ หรือว่าจะให้แม่ไป หางานทำช่วยพ่ออีกแรงหนึ่ง
แล้วใครจะดูแลลูกดูแลครอบครัวเดี๋ยวเศรษฐกิจมันก็ดีขึ้นเองอย่าคิดมากเลย
มิวช่วยแม่กวาดบ้านมาได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่ใช่หน้าที่หนู หน้าที่แม่
เราผ้าก็ยังไม่ได้ตากเลยอ่ะมอสไปช่วยแม่ตากผ้าบ้างได้ไหม
ผมเล่นเกมอยู่แม่ก็เห็น แถมหน้าที่แม่ไม่ใช่หน้าที่ผม
เงินในบัญชีก็เหลือน้อยลง เราก็ไม่สบายด้วย ไอเป็นเลือด ไม่กล้าให้พ่อเห็นนะ โทรหานี่ดีกว่า ฮัลโหล นี่ พี่ไอเป็นเลือดอะนี่ พี่กลัวนี่ พี่จะไม่เป็นไรใช่ไหมนี่ เดี๋ยวนี้ให้ทางโรงพยาบาลเขาเซ็นให้ อันตรายนะพี่ต้องรีบมานะ แต่ตอนนี้พี่ไม่มีเงินเลยอะนีมันแพงเอางี้ได้ไหม เดี๋ยวพี่ไปซื้อยาหมอตีก่อนนะแต่นี่อย่าห้ามเล่าให้ ใครฟังนะ พี่ขอร้อง เนี่ยพี่ไอเป็นเลือดเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปซื้อยาหมอตีก่อนอย่างน้อยมันก็ทุเลาตอนนี้คือเดี๋ยวพี่ต้องจ่ายค่าเทอมลูกไหนจะค่าน้ำค่าไฟกันนี่ ได้ไหมนี่ แน่ใจนะพี่ ไม่เป็นไร พี่ทนได้ขอบใจมากเลยพี่นะไหวไหมพี่มาหาที่โรงพยาบาลตรวจก่อนไหม ขอบคุณมากไม่เป็นไรนี่พี่ยังไหว
พรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นร้องเพลงประสานเสียงแล้วตื่นเต้น
เราร้องได้สบายสบาย
เรายังร้องผิดคีย์เลยอ่ะ
งั้นให้แม่มาสอนดีไหม
แม่ครับพรุ่งนี้จะโชว์ร้องเพลงแล้วแม่ช่วยสอนร้องเพลงหน่อยได้ไหมครับ
ได้จ้ะแต่ไม่ค่อยสบายจะเสียงไม่ค่อยดีนะ <coughs> ร้องเราก็ต้องมีเสียงขึ้นลงนะลูกนะก็แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
แม่
เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง ยังนอนเป แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกรักดวงใจ
เด็กๆพอดีแม่ไม่ค่อยสบายอ่ะงั้นเดี๋ยวแม่ขอตัวไปพักนะไงสู้ๆนะลูกนะ
ค่ะ
เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ไรน้ำเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดีค่ น้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
เป็นไงพวกเราพร้อมนะ ไปฝึกต่อที่บ้านนะ
งั้นพวกเรากลับก่อนนะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียน
สู้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่เป็นอะไรมากหรือเปล่าเห็นไอมาหลายวันแล้วไปหาหมอเปล่า
ไม่เป็นไรมากพ่อ แม่ไปซื้อยามาเรียบร้อยแล้วแหละเนี่ยแต่ออกไปเมื่อกี้นี่เอง พ่อ แม่มีเรื่องจะถามพ่ออย่างหนึ่งถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่พ่อจะอยู่กับลูกได้ไหม
โอ้ย เดี๋ยวแล้วใครจะดูแลลูกใครจะดูแลบ้านแล้วอย่าคิดเยอะนะ
เราจะให้พ่อกับลูกเห็นไม่ได้ว่าเราไอเป็นเลือด
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลเมื่อมันเฮ ไปจนไกล วันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญ คือวันแม่และวันที่พวกเราต้องขึ้นเวทีร้องเพลงตื่นเต้นอ่ะ
พรุ่งนี้แม่ต้องไปดู พวกเราร้องเพลงด้วยนะครับ
จ้ะได้สิอ่ะพ่อแล้วพรุ่งนี้พ่อจะลางานได้ไหมเนี่ย
ขอดูก่อนแล้วกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวพ่อพาลูกไปนอนแล้วกันเดี๋ยวแม่อาบน้ำก่อนนะ
ได้โอเคครับ
เด็กนอนนะลูกนะ
ฮะ ไม่เป็นไรมิวไปเอาโทรศัพท์โทรหาหมอเร็ว
โทรหาหมอดีไหม
แม่รักลูกนะแม่รักพ่อนะ ไม่รู้ ร้องเพลง น้ำนมให้แม่ฟังได้ไหม รอกับแม่นะ แม่นี้ มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่อาจจะไปดูมิวกับมอนไม่ได้ แม่ขอโทษนะ แม่รักหนู แม่ รักมิวนะ คุณ คิด ให้ดี จะมีอะไรเหมาะสม ว่าแม่จะ
แม่ เป็นไรนะ
เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโรงพยาบาลมาแล้ว
ความรักของแม่ คือรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แม่ผู้เสียสละเพื่อลูก เกิดมามีแม่ได้คนเดียว และแม่คือพระในบ้าน
วันนี้บอกรักแม่ ทำเพื่อแม่ ตอบแทนบุญคุณแม่แล้วหรือยัง
และช่วงถัดไปพบกับข่าวกิจกรรมบันเทิง งานสตรีทฟู้ดกู๊ดวิว EP 2 ต่อจาก EP ที่แล้วค่ะ
ช่วงข่าวบันเทิง บันเทิง5วาไรตี้
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์การค้าไอทีสแควร์หลักสี่นะคะ กับงานสตรีทฟู้ดกู๊ดวิวครั้งที่2นะคะ by มาดามแอมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธชื่อร้าน
โกดังนัวค่ะ
โกดังนัวนะคะ ซึ่งมีเป็นพวกแบบว่ากุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาหอยแช่น้ำปลาค่ะ
แล้วก็ ยำหอยนางรมใช่ไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธขนมหวานมาจาก
เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีนะคะ ใหม่ๆสดๆเลยค่ะ จากเพชรบุรีนะคะ ก็มีทั้งหม้อแกง ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของร้านราชาฮอทดอกค่ะ
ของเราก็จะมีไส้กรอกพันแฮมพันเบคอนนะครับ รวมไส้กรอกเกรด A เกรดพรีเมียม
อ๋อ
แต่ละยี่ห้อ
ค่ะ ก็คืออันนี้ขายเป็นขีด
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ขีดละเท่าไหร่คะ
ขีดละ40 ครับผม
โอ้ขีดละ 40 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ
ครับผม
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะ กับงานสตรีทฟู้ดกู๊ดวิว by มาดามแอมนะคะ
และช่วงต่อไปพบกับบันเทิงเที่ยวไทย โดยคุณยอดกวี มณีชัย พิธีกรดำเนินรายการ
บันเทิงเที่ยวไทย สนับสนุนโดยไอยราคอมโบ ติดต่อการแสดงออสเทอร์โบ 082 065 2575 ไอยราคอมโบ ช่อโภชนา OR หรูหราสง่างาม รับจัดโต๊ะจีน โทร 081 564 4423
ผมช่อชูแช่มรับประกันความอร่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมยอดกวีมณีชัยครับ บันเทิงเที่ยวไทย รายการบันเทิง5วาไรตี้วันนี้เรามากันที่ นาบัวลุงแจ่มนะครับสถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เรียกว่าแบบธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้สามารถเดินทางได้ ทั้งทางบกแล้วก็ทางเรือสำหรับท่านที่มาทางบกก็ปักหมุดมาที่นาบัวลุงแจ่มเลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะมาทางเรือก็มาชมธรรมชาติของคลองมหาสวัสดิ์แล้วก็บอกกับเขาว่า จะมาที่นาบัวลุงแจ่มมาที่หน้าวัดสุวรรณารามนะครับก็สามารถที่จะลงเรือได้แล้วก็ที่บ้านสาราดินนะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับมาเจอกันที่นี่เดี๋ยวเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรบ้างเราไปติดตามชมกันครับ
ประชันเอกเอกเอกผมชอบฟังตอนผมยังเป็นเด็ก เสียงเอกเอกเมื่อจวนฟ้า แดงเสียงไก่ตั้งใจ
นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
แหม
สวัสดีครับท่าน
อยากให้อาจารย์นะดูว่าชื่อเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรแล้วก็เป็นภาษาอะไรนะครับแล้วบอกว่าชื่อคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ จะไม่มีภาษาไทย
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเพราะนั้นเอาชื่อนี้เลยครับชื่อนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็พัชรณัฐอ่านนะครับอ่านจริงๆต้องอ่านพัชรณัฐนะครับ
พัชชะ ครับ
ไม่อ่านว่าพัฒนัทอะไรนะ
ครับ
อ่านให้ถูกจริงต้องพัชรณัฐเพราะว่า
พัชรณัฐ
พัชระเนี่ยครับมันมาจากคำว่าวชิระ วัชระความหมายเดียวกันครับคือแปลว่าเพชรนะครับแล้วก็
เพชร
นัทธานี่แปลว่าความเจริญครับ นัทธานี่อันนี้ก็คือตั้งข้อสังเกตไว้อย่างเลยนะครับท่านที่ตั้งชื่อต่อไปนะครับ ถ้าท่านชื่อนัทเนี่ยจะต้องใช้ตัวตอประตักและทอตานเสมอ ห้ามใช้นอหนูตอตุงเด็ดขาด
เพราะ
เพราะถ้าใช้ ถอถุงเนี่ยลองรู้แปลว่าความ
โอ้
ตรงกันข้ามเลยนะครับ
ตรงข้ามเลยนะ
แต่ถ้านี้แปลว่าความเจริญนะนัตถศัพท์เขาเรียกนัตถศัพท์เป็นศัพท์เฉพาะนะ
โอ้
และทีนี้แต่บางท่านอาจจะ ทำโดยเขียนโดยไม่มีตอประตักก็ได้นะครับลดตัว ตอประตักออกไปเหลือแต่ทอฐานก็ได้แต่ความหมายเท่าเดิมนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็แปลว่าผู้ที่มีความเจริญดังเพชรดังอันนี้วัชระความหมายเดียวกันนะครับพัชระวัชระวชิระในความหมายเท่ากันครับคือแปลว่าเพชร
ครับ
เพชรนะ
อันนี้ ใน ชื่อเนี่ยมีภาษาอะไรอยู่บ้าง
อ๋อนี่ก็เป็นตั้งบาลีสันสกฤตนะครับนัตถศัพท์อะไรนี้นะ แต่ว่าผมถึงมาที่ผมกราบเรียนนะครับว่าพัชระนี่เป็นศัพท์ที่บวชแล้วเราใช้คำเล่นๆนะครับคือว่าไม่ได้เป็นบาลีตรงตัวถ้าบาลีตรงตัวก็วชิระ วชิระนะครับ
อ๋อวชิระ
ก็แต่นี้ก็เปลี่ยนได้ภาษาไทยหลักภาษาเติมเปลี่ยนนะครับอันนี้
ผ่านไปหนึ่งรายชื่อนะครับผมเคยมี นักศึกษาเรารุ่นหนึ่ง
ครับ
ผมตามหาเขามากเลยตอนนี้เป็นครูอยู่จังหวัดตาก
ครับ ครับ
ชื่อหนอละเย
โอ้ยนี้ จนปัญญาครับ
ใช่ไหม
ถ้าจะเป็นไปได้ก็น่าจะดึงภาษาพม่าสองภาษาทางภาษากะเหรี่ยงก็มีนะแต่คงจะมีความหมายในของเขาเชื่อผมเชื่อ
ครับครับ
100% นะครับว่าไม่งั้นเขาคงจะไม่ตั้งมานะครับเพราะฉะนั้นต้องไปถามที่เป็นเจ้าของนะครับ
ครับ ครับเขาเคยแปลผมฟังจำไม่ได้
<laughs> อยาก
ชื่อต่อไปฮะนี่ครับ
อันนี้อ่านถ้าอ่านที่นะอ่านภัตรบินทีนี้มีสองอย่างนะครับ ภัทรแปลว่าเจริญ ตัววินตัวนี้นะครับถ้า จะเพิ่มเข้าไปก็แปลว่าป่า ก็แปลว่าผู้เป็นใหญ่แห่งเจ้าป่าที่เจริญยิ่งใหญ่อะไรก็ว่าไปนะอินทะ
อ๋อ ครับ
อินทะนะเป็นภาษาบาลีอินทระภาษาอังกฤษแปลผู้เป็นใหญ่หรือพระอินทร์
ลองแปลชื่อนี้สิ
ถ้าแปลเต็มที่ก็แล้วผู้เป็นใหญ่แห่งป่าสมมตินะป่าใหญ่
โอ้ สิงโต
ก็ อาจจะถ้าสัตว์ก็สิงโตแต่ไม่เห็นใช่นะแต่ถ้าเป็นชื่อคนก็คงจะระดับของอธิบดีกรม
อ๋อ
<laughs> เกี่ยวกับสัตว์ป่าอะไรก็ได้นะแต่เขาตั้งแต่ถ้าถามว่าผมแยกศัพท์ผมแยกได้แค่นี้นะครับว่า
ก็
พัทธภัทรวิน วนะนะฮะและก็อินทะสนธิกันอินทะ
ครับ อาจจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่
ก็ได้ครับ
เจ้าป่า
แต่ว่าคนตั้งคงจะคิดแล้วนะครับศัพท์ในที่มาเนี่ย
ครับ
เขาคงมีรูปภาษาบาลีสันสกฤต
ครับ
จึงตั้งมาให้
นะต้องขอขอบคุณอาจารย์จำนงคันทิกมาก
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะ รู้ว่าชื่อของท่านนะมีความหมายว่าอย่างไรนะครับแล้วก็เป็นภาษาอะไรนะอยากจะรู้นะครับก็เข้าไปที่ เพจ Facebook บันเทิง5วาไรตี้นะครับมาที่ inbox นะครับส่งเข้ามาเดี๋ยวถ้ามีมาเยอะๆนะครับผมจะคัดมาหรือเลือกมานะที่จะมาฝากให้กับอาจารย์จำนงได้มาพูดคุยกันในครั้งต่อๆไปอีกนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์จำนงมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับท่านผู้ชมครับแหมรายการของเราเวลาหมดแล้วนะครับ แต่ว่ามีเพลงเพราะๆมาฝากกับท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอยราคอมโบ ติดต่อการแสดงออสเทอร์โบ 082 065 2575 ไอยราคอมโบ ช่อโภชนาบริการรับจัดเลี้ยงโต๊ะจีน บุฟเฟ่อาหารกล่อง รถแห่ ดนตรี วิดีโอ ภาพนิ่ง ราคาประหยัด เน้นคุณภาพต้องช่อโภชนาเท่านั้น โทร 0815644423 เที่ยวเมืองกาญจนบุรีสะดวกบริการรับส่งที่ปลอดภัยด้วยประกันชั้นหนึ่ง อบอุ่นเรา take care ท่านดังมิตรสนิท เที่ยวเมืองกาญใช้บริการช้างรถเช่า 099 937 6593
น้องมีตังรักแม่สุดๆ
น้องมีตังรักแม่สุดๆวันแม่น้องมีตังไหว้ใครครับ
ไหว้แม่
โอ้เก่งจังเลยเป็นเด็กกตัญญูต่อพ่อแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โตขึ้นน้องมีตังอยากเล่นกีฬาอะไร อยากเล่นอะไรครับ
บาสเกตบอล
บาสเกตบอลทำไมอะลูก
แม่จะได้เป็นห่วง
โอ้แม่จะได้เป็นห่วง
ลูกทุ่งบันเทิง5วาไรตี้
มีโอกาสได้มาลาดบัวหลวงเจอสาวเจ้าหน้าควงลาดบัวหลวงสาวงามวิไล ที่หนุ่มเมืองกรุงมุ่งรักปักสวงในเจ้าแจ่มจันทร์ขวัญใจ อยากได้น้องมาเคียงไกล สาวบ้านแผนก็ งามแสนสุดเก๋ ตาหวานที่ลานเพ ก็เรียมเรสวยมาไล่ไล่ สาวลาดบัวหลวงหน้าควงหน้าห่วงใย สวยเฉียบขาดบาดใจ ใช่ไลเกินใครหน้าควง อยุธยา มีสาวงามตาลายบางบางสายรอยช่าง น้องนางก็งามบาดสว ง แต่พี่ตกหลุม รักสาวชาวลาดบัวหลวง รักแล้วไม่ลวง แม่พวงมาไฟหวานตา มีโอกาสไม่ ให้พลาดเลยนาง จะขอเจ้าเอวบาง แต่งกับนางให้น้องสมนา สินสอดเท่าไร พี่ชายไม่เกี่ยงราคา พี่จะยกขันหมากมา แต่งสาวชาวลาดบัวหลวง
แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการดีๆ มีสาระความบันเทิงหลากหลาย กับพี่ไข่มุกพรรณราย เวลา 5 นาฬิกาช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะ